วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับบอนสีบุษบงนะคะ คู่แฝดกับฮกหลงอีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ก่อนจะไปรับชม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับบอนสีบุษบงกันนะคะ บอนสีบุษบงเนี่ยเขาจะเป็นคู่แฝดของบอนสีฮกหลงอีกตัวหนึ่งนะคะ และเขาก็จะคล้ายกับบอนสีฮกหลงจนแยกแทบไม่ออกกันเลยทีเดียวละค่ะ แต่ว่าบอนสีบุษบงเนี่ยใบเขานะคะจะยาวค่ะ พื้นใบก็จะเป็นสีชมพูนะคะ กระดูกและเส้นก็จะเขียว เขาจะขาวเมื่อตอนที่เขากัดสีเต็มใบค่ะ ส่วนหลังใบและเส้นจะเขียวตองค่ะ ตรงคอใบนะคะเขาจะออกเขียวๆค่ะเพื่อนๆ และก้านของเขานะคะจะต่างกับฮกหลงค่ะ ก้านของบอนสีบุษบงเนี่ยเขาจะสีเขียวอมน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีพร่าเข้มเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าบอนสีฮกหลงนะคะ ก้านเขาจะสีแดงดำมีเม็ดกระจายนะคะ บอนสีบุษบงต้นนี้นะคะ เราได้มาจากคนที่เขาเลี้ยงบอนสีเยอะมากๆนะคะ อันนี้เขาก็ขายมาให้เรา เราก็อยากได้นะคะ ว่าเอ๊ะเขาจะใช่บอนสีบุษบงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าไปถามหลายๆท่านนะคะ คนที่เลี้ยงบอนสีนะคะ เขาบอกว่าอันนี้คือบอนสีบุษบงจริงๆค่ะ แต่มีบางท่านก็บอกว่า เอ๊ะ ต้นนี้มันไม่ใช่บอนสีบุษบงนะคะ เขาคือบอนสีฮกหลง ถ้าเพื่อนๆท่านใดพอจะทราบนะคะ ว่าต้นนี้เขาเป็นบอนสีบุษบงหรือฮกหลงกันแน่นะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งยินดีรับฟังค่ะ เพราะว่าฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะกำลังสะสมบอนสีตระกูลฮกหลงทุกตัวค่ะ ค่อยๆสะสมให้เขาครบแล้วเราจะได้เรียกชื่อถูกกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ มีข้อมูลหรือว่ามีอะไรแนะนำก็เขียนกันมาได้ค่ะ ฝากตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งด้วยนะคะ ที่ Facebook ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ